สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตที่ไทยลิซ่าเท้าเหยียบที่ไหนเรียกเงินล้านให้ทุกร้าน วันที่ 27 มีนาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของศิลปินระดับโลกสัญชาติไทยอย่างสาวน้อยมากความสามารถลิซ่า ลลิษา มโนบาลหรือลิซ่า BlackPink ศิลปินเคป๊อปที่ไปสร้างชื่อเสียงไว้อย่างมากมายท่ามกลางแฟนๆของเธอที่พร้อม support และก้าวไปกับเธอในทุกๆช่วงของชีวิตเนื่องในโอกาสวันเกิดของเธอเลยไม่พลาดอยากชวนทุกคนไปเปิดประวัติสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันเพราะกว่าเธอจะมาเป็นศิลปินในวันนี้ได้นั้นไม่ง่ายเลยแต่เพราะความพยายามความอดทนและนิสัยที่แสนดีของเธอทำให้คนทั้งโลกต้องหยุดมองและรักอย่างไม่มีข้อสงสัยไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหนก็เรียกเงินและลูกค้ามากมายให้กับร้านนั้นๆรวมถึงที่ไทยอีกเช่นกันเช่นลูกชิ้นยืนกินโรตีสายไหมหมูกระทะเป็นต้นลิซ่า BlackPink ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งแรกที่จะทำคือกลับไปไหว้คุณตาและอีกหนึ่งสิ่งที่ลิซ่าอยากจะทำก็คือไปยืนกินลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ซึ่งสำหรับลิซ่าจะต้องเป็นเจ้าที่มีน้ำพริกเผาเท่านั้นที่บริเวณหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสถานที่เปิดให้พ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นยืนกินที่มีอยู่กว่า10 ล้านในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ที่มีเอกลักษณ์การกินที่ไม่เหมือนใครและมีเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทยหรือแห่งเดียวในโลกโดยลูกชิ้นทอดซึ่งเน้นเป็นลูกชิ้นหมูมีความนุ่มอร่อยที่สำคัญน้ำจิ้มเป็นสูตรเฉพาะ ทำจากน้ำมะขามเปียกพร้อมมีกลิ่นหอมของพริกทอดทำให้รสชาติเป็นที่ถูกปากของลูกค้า ทันทีที่มีข่าวว่าลิซ่า BlackPink หรือลิซ่ามโนบาลบอกว่าอยากกลับไทยไปบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์และไปกินลูกชิ้นยืนกินก็เริ่มมีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาซื้อและยืนกินที่รถเข็นแล้วหรือสั่งผ่านไรเดอร์ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นแต่ละร้านมียอดขายเพิ่มขึ้นมาบ้างต่างก็ฝากขอบคุณลิซ่ารู้สึกปลื้มใจดีใจที่ไม่ลืมบ้านเกิดและบอกให้ทั่วโลกได้รู้ว่าลูกชิ้นยืนกินยังมีอยู่และเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของคนบุรีรัมย์อีกทั้งใน MV ของลิซ่านั้นก็เป็นรูปปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วยและอีกหนึ่งร้านที่มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ภาพหน้าร้านเต้าหู้เจ๊วันซอยจุฬา 22 พร้อมระบุว่าเป็นร้านที่แฟนคลับของลิซ่า BlackPink สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีชื่อดังระดับโลกได้เดินทางไปตามรอยจำนวนมากจนแน่นร้านโดยมีข้อความตอนหนึ่งว่าโอกาสมาแต่คว้าไม่ได้ทุกคน ร้านเต้าหู้เจ๊วันย่านสวนหลวงจุฬาถนนบรรทัดทอง จากที่ขายดีอยู่แล้วในยุคการค้าเดิม ลิซ่าวง BlackPink มาทีเดียวจับโอกาสได้ กลายเป็นการค้าจับกระแสออนไลน์ได้ทันท่วงที แตกต่างกับดราม่าร้านกาแฟย่านศรีนครินทร์คนไทยพลาดแล้วให้โอกาสกันอย่าซ้ำเติมกันเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ